สวัสดีครับผมไผ่เงิน ส.สละชีพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเป็นเดือนเหมือนกัน
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.สละชีพครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีเมืองลบแล้วก็ชูทรัพย์
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ อายุ19ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง167
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
น้ำหนักเหยียบ59ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เป็นเข่าฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับสิริโชคเคยเจอกันไหม
ครับ ไม่ครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับไม่ได้
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาป่ะ
ก็ศึกษามาบ้าง
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็เข่าฝีมือเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็
ขาด
เข่าครับเข่าแล้วก็แข้งซ้าย
ก็ตามสไตล์เลยเนาะเปิดโควิดมานี่เราต่อยไปกี่ไฟต์แล้ว
ครับ ก็ เดือนกว่า
อย่างเปิดโควิดมานี่ได้ต่อยมั้งยัง
ก็ต่อยเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเมื่อกี้นะครับต่อยกับยอดมนุษย์เวท่าศาลาอยู่บุรีรัมย์
ไปต่อยที่ ไปต่อยที่ไหนที่บุรีรัมย์ใช่ไหมแล้วเป็นไงวันนั้น
ฉะนั้นแพ้ครับ
แพ้ก็มาวันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนั้นเวท117ครับ
117วันนี้ต่อย119
ครับ
เมื่อกี้สอบแล้วน้ำหนักเป็นไงบ้าง
ก็ ขาดจุดห้า
มาขาดไปนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
ร่างกายตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็100%ครับ
100% เนาะอาการสมบูรณ์
ครับ ครับ
แข็งแรง
ครับ
บาดเจ็บไม่มีนะ
ครับ
อย่างเราต่อยมวยนี่มาทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ก็100กว่าแล้ว
100 ไฟต์ได้เราคนจังหวัดอะไรครับ
อยู่บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
พี่น้องแม่น้องครับฝากแรงใจแรงเชียร์ผมด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ทำเต็มที่ที่สุดครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชาย
ครับ